เอาแล้วครับผมก็ต้องขอสวัสดีชาว Garena Free Fire Thailand กันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาเล่นปืน AK มังกรในตำนานนะครับ คนดูก็เป็นปืนที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยนะครับสำหรับปืน AK นะครับสำหรับใครที่เคยเล่นปืน AK นะก็จะรู้นะครับว่ามัน damage แรงขนาดไหนนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูทางด้านของปืน AK ที่ผมจะมาเล่นกันนะครับก็สำหรับ skin ที่ผมจะใส่ในคลิปนี้นะก็จะเป็นตัวของ AK มังกรขาวนะครับ stat ก็จะบวก damage 2นะครับคนดูแล้วก็บวกอัตราการยิง1นะครับก็ถือว่าเป็น stat ที่โอเคเลยนะครับสมัยก่อนนี่คือโคตรโกงนะครับโอเคสำหรับเซต skill ที่ผมจะเอาไปใช้นะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีตัวของฟอร์ดตัวดิโอลูกูเอตาเชนนะครับอันนี้ก็จะเป็นเซตสายถึกนะครับคนดู เซตสายนี้นะครับสายถึกเอาไปใช้กันได้นะครับคนดูนี่ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าคนดูว่าปืน AK ของเรานะครับจะโหดและโกงขนาดไหนนะครับคนดูไปกันเลยดีกว่า
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Free Fire ราคาถูกต้องนี่เลย CookieLand Shop บริการเติมเกม Free Fire ราคาถูก ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop เติมเกมไว 100%จดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ
โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะมาหาปืน AK กันนะครับคนดูตอนนี้นะครับผมก็โดดมาที่ map ทะเลทรายนะครับ map นี้ผมก็ค่อนข้างที่จะชอบนะครับเพราะว่ามันมี ตัวโหนสลิงได้นะครับคนดูเว้ยแล้วเหมือนข้างหน้านะครับจะเจอเป็นปืน AK เลยนะครับคนดู นี่นะก็ skin ที่ผมใส่นะครับก็จะเป็น AK มังกรสีขาวนะครับก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะเล่นเซต skill ตามผมก็เล่นได้นะแต่ถ้าจะให้รีดประสิทธิภาพสูงสุดของปืน AK นะครับคนดูก็จะใช้เป็นตัวของไคลอสกับ ตัวของ มาโลนะตัวนี้คู่กันนะเจาะเกาะโคตรโหดนะยิงดีดอทละ80อะคนดูนึกว่า AC มาตอนนี้รู้สึกว่าเมืองนี้จะไม่มีคนนะก็ฟาร์มกันยาวๆเลยนะครับคนดู เพื่อนเราก็ได้ทำการเปิด วงหาศัตรูนะ โอเคตอนนี้เกาะเรายังไม่พร้อมเลยนะครับอุ้ยได้เป็นตัวของซองควงนะโอเคนี่ไงปืนหัวสลิงได้มาแล้ว นี่ทำให้เราแบบไวขึ้นนะ ทำให้เราแบบพิ้วขึ้นนะสำหรับปืนหัวสลิง อุ้ย AK เต็มเลยอะครับคนดู นี่โอเคได้เกาะ2มานะครับ โทก้อนเราไม่เล่นนะ โอเคไม่รู้ว่าข้างบนจะมีคนหรือเปล่านะเดี๋ยวเรา หาคนกันเลยดีกว่านะตอนนี้ค่อนข้างจะพร้อมยิงจัดเลยนะครับคนดูก็สำหรับเฟสสายถึกนะก็เอาไปใช้ได้นะครับคนดูแล้วเหมือนข้างหน้า จังหวะนี้นะครับเหมือนข้างหน้าจะเจอศัตรูนะ โอเคเราก็ได้ทำการยิงไปนะครับเหมือนศัตรูจะเจ็บนะครับผมก็ได้ทำการวิ่งเข้าไปอ้อมไปทางซ้ายนะครับ โอเค รู้สึกว่าน่าจะมี2ตีนนะครับคนดู จังหวะนี้เอาแบบนี้ก็เอา AK ลูดโอ้โหเกือบตุย มาดิ โอ้โหตั้งไอ้วอ มาดิ โอ้โหสับปืนไม่ทันนะครับคนดู อย่างนี้ต้องเอาปืนสลิงขึ้นไปข้างบนโอ้ยแล้วเหมือนมีคนอีกตัวหนึ่งมาดิครับจังหวะนี้โอ้โหลากไม่โดนหัวเลยลากไม่โดนหัวเลยกระดอกละ30นะ มา ตอนนี้คือเราต้องใจเย็นก่อนนะครับคนดูเพราะว่ามีศัตรูหลายที่มากเลยเอาแบบนี้ก็เรียบร้อยดาวหนึ่งหวานเจี๊ยบหรอ หรือเหมือนข้างหน้าไอ้ตัวนี้ทำไงเอาไป2 เม็ดโดนหัวลูกซอง จังหวะนี้เอาไม่เห็นไม่เห็นแบบนี้ก็ดาวโอ้โห แรงจัดนะครับคนดูดอกละ45นะครับถือว่าใช้ได้เลยนะสำหรับปืน AK เดี๋ยวเราซ้ำตัวนี้ก่อนนะครับ โอเค ได้มาแล้วคิวหนึ่งนะครับคุณดู ไม่รู้ว่าคนหมดหรือยังนะเมืองนี้ น่าจะหมดแล้วนะเดี๋ยวฟาร์มของศพนี้ก่อนมีอะไรบ้างโอ้ยเก็บเสียงโอ้โหสวยเลยนะครับ AK นี่เล่นกับเก็บเสียงนี่โคตรนิ่งนะคนดู เฮ้ย AK นี่มันฮิตหรือเปล่าครับเนี่ยมีแต่คนเล่น AK ไว้เดี๋ยวเราไปซื้อตัวของไอ ที่โหนสลิงเพิ่มนะ ตอนนี้กระสุนเราค่อนข้างที่จะหมดแล้วนะครับคนดู ดูก่อนมีดาบราชันหรือเปล่ามีดาบราชันหรือเปล่าโอ้โหไม่มีดาบราชันนะคนดูตอนนี้เกาะผมก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะถ้ามีดาบราชันมันก็เยอะคูณ2นะครับคนดูก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะถ้าเรามีนะ โอเคตั้งไอวอลไปก่อนนะครับเพื่อกันศัตรูนะโอเคซื้อกระสุนโหนสลิงมาแล้วก็เกาะ3หมวก3ไม้พร้อมสโคป4ยาใหญ่โอเค อันนี้คือของก็ฟูลแล้วนะเดี๋ยวเราไปหายิงคนกันเลยดีกว่านะครับคนดู ตอนนี้คนเหลือประมาณ34คนนะตอนนี้34คน รู้สึกว่าเมืองนี้น่าจะหมดคนแล้วนะเมื่อกี้ผมเห็นมีคนวิ่งออกไปนะไม่รู้ว่าตีเดียวกันหรือเปล่านะครับคนดู โอเคเดี๋ยวเราลงไปเมืองข้างล่างกันเลยดีกว่านะ ตอนนี้เอ้ยเราอยากได้เกาะสี่อ่ะตอนนี้คือพยายามหาตัวของเกาะสี่นะถ้าเรามีเกาะสี่นี่คือแบบ บอส map นะคนดูบอส map นะ เฮ้ยเหมือนข้างหน้าจะมีคนวิ่งจังหวะนี้ตอดเอาเก็บเสียงผมไป เจาะครับเจาะครับจังหวะนี้ต้องเจาะครับ เจาะครับคนดูเจาะครับเรียบร้อยดาวหนึ่งโอเค น่าจะมีตี้หนึ่งนะเจาะซ้ำก่อน โหซ้ำไม่ทันเฮ้ยเพื่อนมาช่วยทันว่ะคนดู เจาะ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 โอ้โหคนนี้วิ่งมาแบบนี้วิ่งมาแบบนี้เอาไม่เห็นวิ่งมาแบบโอ้โหเกือบตุยนะครับคนดู ตรงนี้เราก็นั่งเจาะไอวอลไปก่อนนะครับคนดูไม่ได้เอ้ยเห็นเรียบร้อยดาวหนึ่งครับ สวยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยดาวสองโอเคพันยาก่อนนะ เกือบตุยนะครับดีนะครับมีเซตเกาะโอ้ยวิ่งมาแบบนี้ขอยิงก่อนโอ้ยดอกละ40นะคนดูก็ใช้ได้เลยนะระยะไกลมีสโคป4นะถือว่าโกงเลยนะ วันนี้วิ่งไปชาร์จเหมือนจะมี2ตัวอยู่ตรงนั้น เรามีปืนโหนสลิงไปนะครับคนดูเข้าไปชาร์จเลยนะครับ จังหวะนี้ลูกซองควงผมได้เฉิดฉายปุ้งดาวไปหนึ่งครับเอ้ยโอ้โหเรียบร้อย โดนสวนไม่เป็นไรนะเพื่อนเรากำลังมา แล้วเมื่อกี้นะครับผมได้ทำการโดนยิงตุยไปนะครับก็โดดมาที่เดิมนะครับคนดูมาเก็บของนะ เฮ้ยดีนะของผมยังอยู่โอเค AK มี เสียดายเก็บเสียงผมเอาไปแล้วอ่ะคนดูเก็บเสียงผมอ่ะ เฮ้ยมีเกาะ3ก็ถือว่าโอเคนะ มีของอะไรอีก ตอนนี้วงก็บีบแล้วนะครับเราจะเอาของที่จำเป็นก่อนนะ โอเคเก็บมาก่อนเก็บมาก่อนอะไรที่มันใช้ได้นะแล้วก็จะเก็บมาก่อนนะโอ้ยศพนี้มีอะไรเอ้ยมีเก็บเสียงคนดูโอ้โหสวยจัดเลย โอเคอุ้ยมี ที่โหนสลิงตั้งเยอะนะ โอเคตั้งกระดาษระเบิดไปก่อนไปเดี๋ยวเราเข้าวงกันเลยดีกว่านะครับคนดูตอนนี้วงก็บีบแล้วนะครับ หาคนหาคน ตอนนี้ผมได้มา4คิวนะก็ถือว่า โอเคเลยนะครับ นี่นะ AK มังกรผมนะคนดูก็ใครที่ชอบเล่น AK นะก็คอมเมนต์กันมาบอกใต้คลิปได้นะครับคนดูสำหรับใครที่ชอบเล่นปืน AK นะครับนี่นะครับปืนโหดที่สุดใน Free Fire เฮ้ย ไม่รู้ว่าโหดสุดหรือเปล่าแต่คนเล่นเยอะจัดนะครับคนดู เคลียร์เหยียบเหรียญไป ตอนนี้เมื่อกี้ผมตายไปนะครับคนดูเกาะก็เลยหายไปเลยนะ ถ้าไม่ตายนะเกาะผมเนี่ยน่าจะมีเต็มหลอดนะครับคนดู ผมไม่รู้ว่าข้างบนมีคนหรือเปล่านะเดี๋ยวเราจะ ไปดูข้างบนดีกว่านะคนดู ไป เอา โหเมื่อกี้กดไม่ติดโอ้ยระเบิดหนึ่งเราดาวรู้สึกว่าตรงเพื่อนน่าจะมีคนนะเดี๋ยวเราดู ตัวของไอเอ้ยเขาเรียกว่าไง airdrop นะครับคนดู airdrop ตรงนี้ก่อนนะว่ามีเกาะสี่ให้เราหรือเปล่าจังหวะเอ้ยเกาะสี่โอเค ดีนะที่เก็บเกาะสี่ทันนะ ตอนนี้วงก็บีบไปข้างหน้านะเดี๋ยวเราจะทำการขึ้นไปเช็คก่อนนะครับว่ามีคนหรือเปล่านะครับแถวนี้ โอเครู้สึกว่าน่าจะมีไอตัวของ สิ่งประดิษฐ์นะครับที่ยังไม่ได้เปิดนะคนไหนดูดิมีอะไร อุ้ยมีดาบราชันนะครับคนดูโอเคเลยตอนนี้เราได้ดาบราชันมา1อันแล้วนะครับคนดูก็ถือว่าพอแล้วนะ1อันสำหรับผมนะครับ เพราะไม่ใช่หรอกคนดูแม่ง late game แล้ว late game แล้วนะครับหาไม่เจอแล้วนะครับคนใช้ไปหมดแล้วนะ มีคนหรือเปล่ามีคนหรือเปล่าแถวนี้มีคนหรือเปล่า ไม่มีคนนะครับเดี๋ยวเราจะ ดีดไปดีกว่านะดู โอเค ดีดมาที่ปึ๊บ ดีไม่ติดเสานะเหมือนเพื่อนเราจะได้ทำการเปิดหาศัตรูนะครับเหมือนศัตรูจะอยู่ตรงเรือดำน้ำลุงนะครับ จังหวะนี้ เหมือนเห็นอะไรแวบๆเหมือนเห็นอะไรแวบๆเจาะไปทีนึงโอ้ยเจ็บเจ็บ ก็มาดิครับ เกือบมาดิ น่าจะมีตี้หนึ่งนะครับคนดูน่าจะมีตี้หนึ่งนะ เราค่อยๆ snap ยิงไปนะครับ snap ยิงไป snap ยิงไปโอเค snap snap ดาวหนึ่งครับโอ้โหซ้ำไม่ได้นะคนดูอุ้ยหรือเหมือนจะมีคนเข้าหลัง จังหวะนี้ เกาะเกือบพังนะครับคนดู เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โห เฮ้ยมี2ตัวลุมผมจังหวะนี้จะตาย 2-1 basic จะไหวหรือเปล่า จะไหวหรือเปล่า2-1ม้วนม้วนม้วนไอวอสวยมาดิ อีกตัวหนึ่ง วิ่งมาแบบนี้ก็เต็มกะบาลโอเค ซ้ำเลยนะครับคนดู เกาะผมเกือบแตกนะครับเกาะ4เกือบแตกนะโอเค เฮ้ยเมื่อกี้ผมโดนลุม2ผมชนะได้ไงครับเนี่ยเพราะว่ามีเซต skill สายถึกนะครับคนดู ถ้าเราไม่มีเซต skill สายถึกนี่ป่านนี้เราอาจจะตุยไปแล้วนะโอเคเอ้ยแล้วเพื่อนเรา down หมดเลยเอ้ยเพื่อนเราตุยหมดเลยเหรอเพิ่งเห็นนะครับเนี่ย โอเคตอนนี้ได้มา7 kill แล้วนะครับคนก็เหลือประมาณ10คนนะเดี๋ยวเรา วิ่งเข้าวงกันเลยดีกว่านะครับคนดู ฟาร์มของให้พร้อมนะ โอเค ไป ข้างบนไม่รู้ว่าข้างบนมีคนอีกหรือเปล่านะ ต้องเช็คดีๆนะคนดู โอเคเดี๋ยวเราเข้าวงกันเลยดีกว่า ตอนนี้คนก็เหลือ9คนแล้วนะครับผมไม่รู้ว่า คลิปนี้ผมจะได้ Booyah หรือเปล่านะก็ ใคร ว่าผมได้ Booyah คอมเมนต์มาเฮ้ยไม่น่าจะได้แล้วเนี่ยนะผมจะตายแล้วเนี่ยโอ้ยแล้วเหมือนข้างหลังจะมีคน ตัวนี้ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเมื่อกี้ผมเห็น ไม่รู้ว่าศัตรูอยู่นอกหมอกหรือเปล่านะครับคนดู จังหวะนี้วิ่งมาแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับเจาะไอวอลก่อนครับเผื่อศัตรูมีเข็มชุบนะครับคนดูเราจะได้ ยิง ซ้ำก่อนนะ เจาะไปครับเจาะไปครับจังหวะนี้เจาะไอวอลรัวๆเจาะไอวอลรัวๆโอเคซ้ำก่อนโอเคไปเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนมา ชุบเพื่อนดีกว่านะคนดูตอนนี้เหรียญมีอยู่ประมาณ 2,700 นะ โอเคมีเหรียญอยู่ประมาณ 2,700 แล้วเหมือนจะมีศัตรูอยู่ข้างหน้านะเมื่อกี้ผมเห็นมีคนยิงกันแถวนี้นะโอ้ยนั่นไง โอ้น่าจะเป็นตี้มาดาวหนึ่งจังหวะนี้โอ้ยไอ้นี่โหมาจากไหนโอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับโดนลุม 4-1ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับปืน AK ในตำนานครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคนดูสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ